ผมในฐานะนายอำเภอนะครับขอนำเรียนเบื้องต้นนะครับกรณีที่เกิดคลิปนะครับทางอำเภอรับทราบเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นะครับซึ่ง ภาพในคลิปนั้นนะครับก็ เราดูกันหลายรอบ นะครับก็เห็นแล้วว่าคนที่ปรากฏในคลิปนั้นหน้าตาลักษณะคล้ายๆกับปลัดอำเภอท่านหนึ่ง นะครับของอำเภอเชียงยืน ซึ่ง เห็นมีการพฤติกรรมเล่นการพนันไฮโลนะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการในพื้นที่นะครับที่จะต้องพึงประพฤติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีพึงรักษาไว้ซึ่งศีลธรรมจริยธรรมนะครับอำเภอเชียงยืนจึงได้ ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง นะครับกรณีดังกล่าวขึ้น นะครับซึ่ง เราได้ออกคำสั่งเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมนะฮะหลังจากที่ปรากฏ ภาพ ขึ้นมานะครับและตอนนี้ก็มีการ ให้ทางมอบหมายให้ทางปลัด อำเภอท่านหนึ่งนะครับไปกล่าวโทษร้องทุกข์เนื่องจากว่าเป็นภาพที่ปรากฏชัดเจนนะครับก็ค่อนข้างจะแน่ชัดว่าเป็นบุคคลที่เป็นข้าราชการปกครองฝ่ายปกครองจริงๆนะครับอันนี้เราจะดำเนินการไปทั้งสองทางนะครับถ้า ทาง อำเภอนะครับกรรมการ สอบสวนข้อเท็จจริงนะครับสรุปว่า เป็นบุคคล ที่ปรากฏในภาพนั้นนะฮะเป็นปลัดอำเภอที่ทำการปกครองอำเภอเชียงยืนจริงก็จะเสนอให้ตั้งกรรมการสอบวินัย นะครับและผู้บังคับบัญชาทางจังหวัดก็จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ของท่านต่อไปนะครับในส่วนของการดำเนินคดีอาญานั้นนะครับก็จะให้ทางพนักงานสอบสวนนะครับสอบแล้วก็ ถ้าปรากฏ ว่าเป็น ปลัดอำเภอที่สังกัดที่ทำการปกครองอำเภอเชียงยืนก็จะให้ดำเนินการ ส่ง เสนอไปที่พนักงานอัยการนะครับเมื่อถึงชั้นพนักงานอัยการแล้วนะครับ ใน ชั้นนั้นเราสามารถที่จะ สั่งลงโทษในเบื้องต้นได้ก่อน นะครับก็ตาม วินัยข้าราชการพลเรือนนะครับผม
โทษประมาณไหนคะท่าน
โทษประพฤติ ชั่วอย่างร้ายแรงนี่ก็มี ถึงขั้นให้ออกนะครับ ในเบื้องต้นถ้า ที่เคยผ่านมานะครับถ้าถึงขนาดพนักงานอัยการสั่งฟ้องเนี่ยก็ต้องให้ออกไว้ก่อนนะครับถ้าผู้บังคับบัญชาตั้งกรรมการสอบวินัย หนักร้ายแรงก็ต้องให้ออกไว้ก่อนหรือไม่ก็ผู้บังคับบัญชาจะย้ายออกนอกพื้นที่ ไป ไว้ที่จังหวัดหรือไปไว้ที่ อื่นก่อน นะครับ
ทีนี้ทางปลัดคนนี้ค่ะมีพฤติกรรมยังไงบ้างคะท่านเท่าที่ได้รับรายงานนะคะ
เท่าที่รับรายงานนะครับก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นบุคคลที่ขยันทำงานนะครับก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้น นะครับทั้งที่ว่าเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ ทำงานเรื่องเกี่ยวเรื่องฝ่ายความมั่นคงนะครับก็จะออกพื้นที่เกี่ยวกับหาข่าวยาเสพติดเรื่องการพนันนะครับก็ออกไปจับ การพนันอยู่หลายครั้ง นะครับก็ไม่คาดว่าจะไม่คิดว่าจะเป็น บุคคลคนนี้เข้าไปอยู่ใน วง พนันตรงนี้ครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คือก็ต้องรอผลสอบออกมาก่อน
ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องรอผลสอบนะฮะแต่ภาพที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเราจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับตรงนี้เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดข้อครหาของผู้ที่ได้รับชมคลิปตรงนี้ครับ
ประมาณกี่วันคะท่านกว่าที่จะสอบเสร็จ
ผมให้เวลาไม่เกิน15 วันครับ